สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมรถมินิ MPV 7 ที่นั่ง ดีไซน์กระทัดรัดที่มาในราคา 2 ล้านต้นๆ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน e:HEV ขนาด 2,000 ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลือง 16.9 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า
มิติตัวถังของรถนะคะ ความยาวอยู่ที่ 4,760 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,840 มิลลิเมตรค่ะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED แบบใหม่ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential ค่ะ ล้ออัลลอยสี two-tone ก้านตรงขนาด 17 นิ้ว จับคู่กับยาง Bridgestone ประตูสไลด์แบบ one touch ไฟท้าย LED วางยาวแนวตั้งพร้อมประตูท้ายเปิดไฟฟ้าค่ะ
ในส่วนของภายในนะครับ เบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกเยอะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 นะครับ เบาะจะเป็นเบาะแบบ VIP หัวหมอนทรงมิกกี้เมาส์ เบาะหนังผสมกับผ้าคันทาร่า และยังสามารถปรับรองขาได้แบบง่ายๆ ส่วนด้านหน้าจะมีที่วางของ เก็บแก้วน้ำได้ 2 แก้ว และช่องเก็บของสัมภาระ และยังมาพร้อมกับ USB Type C มีม่านบังแดดทั้งสองฝั่ง และภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 ยังสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้อีกด้วย ปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์สำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2
ค่ะ มาในส่วนห้องผู้โดยสารแถวหน้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมระบบ Pattern Shift ตรงก้านพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมการสั่งการต่างๆนะคะ ในส่วนระบบเกียร์ค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นแบบปุ่มกดนะคะ ก็สามารถกดได้เลย ปุ่ม P ค่ะ ปุ่ม R ถอยหลังค่ะ ปุ่ม N ค่ะ เดินหน้า D ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนจอกลางลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ หากลูกค้าสนใจคันนี้ทางเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มให้ฟรีค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันค่ะ ก็จะมี normal mode แล้วก็โหมด EV นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ Econ Mode นะคะ ก็จะช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิงได้มากยิ่งขึ้นค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีปุ่มสั่งการให้ครบเลยค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ค่ะมาในส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีช่อง USB แล้วก็ Type C ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถห้อยถุงผ้าหรืออะไรก็ได้ค่ะ รองรับได้ประมาณ 2-3 กิโลด้านหน้านะคะ ก็สามารถเก็บของจุกจิกได้นิดนึงนะคะ คือช่องเขาเยอะมากรุ่นนี้ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบความประหยัดน้ำมันของคันนี้ Honda Stepwagon Spada ตัวท็อปรุ่น Premium Line ก็สามารถเข้ามาชมรถคันจริงได้ที่ GK Car Import ถนนเกษตรนวมินทร์ได้เลยค่ะ